ใครจะรู้ไหมว่า การกักตัวมันเหงามาก กับการต้องอยู่คนเดียว แต่ก็ยังมีเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะพ่อ
เมื่อมีปิ่นโตของพ่อ
อ๋อสวัสดีลูกอ๋อพ่อทำกับข้าวมาให้ลูกนะ
ที่ส่งให้ฉันทุกวัน ทุกวัน และก็ทุกวัน พ่อฉันทำงานหลายอย่าง ถึงจะเหนื่อยแค่ไหน พ่อไม่เคยลืมส่งปิ่นโต แต่วันนี้พ่อไม่มา
เห็นพ่อยังไม่มา ป้าเลยเอาของมาให้
น้ำใจเล็กๆ จากป้าหนู ป้าคำมา ทำให้ฉันอุ่นใจขึ้น นี่แหละเรื่องดีๆที่บ้านฉัน